สารเสริมประสิทธิภาพเพื่อพืชพันธุ์ทุกชนิด ช่วยปรับสภาพดินทำให้พืชเติบโตเร็ว รากแผ่ขยายได้ไว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พลังอิออนของ โฟร์ทรี มีประสิทธิภาพมากกว่าระดับนาโนถึง ห้า เท่า สามารถซึมผ่านใบ ลำต้น และทุกส่วนของพืชได้ในเวลาเพียงไม่ถึง หนึ่ง นาที ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับโมเลกุลของพืช คืนสภาพความสมดุลของพืชให้กลับสู่สายพันธุ์เดิม ปัญหาแมลงและศัตรูพืชจะหมดไป เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของกลิ่นน้ำเลี้ยงในช่วงที่สารอาหารของพืชซึมเข้าสู่ท่อลำเลียง โฟร์ทรี เป็นนวัตกรรมใหม่ สกัดจากสารอินทรีย์ธรรมชาติ ได้แก่ กรดฮิวมิก กรดฟีโนลิก กรดซิตริก กรดอะมิโน และสารสกัด X Factor สุดยอด